โลสอง โล 1 2 3 4และ5
ฮัลโหล ขอกราบขอบ จุดบริการประชาชนสถานีตำรวจกิ่งพนมดงรัก ที่ท่านให้ความสะดวกและก็ดูแล3 วัน ต่อมานะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผ้าป่านานาชาติ จะแห่ไปทอดถวายที่วัดคีรีเขตรังสีประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้น ในเวลา8 โมงเช้าขอบคุณนะคะพี่โชเฟอร์ขอบคุณค่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ที่จะ เดินทางไป และทางกองกำลังอนุมัติมาเวลา 8 นาฬิกานะคะก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องถ้าจะเดินขบวนไปด้วยแล้วก็ ขอให้ออกมารวมกันที่สามแยก แล้วก็กลองยาวก็ขอให้ออกมานะคะ หากว่าพระคุณเจ้า ฉันจังหันเสร็จแล้วเราก็จะออกไป อาจารย์ลัดดาคลังทรัพย์ กับน้องทองหล่อคลังทรัพย์ และน้องณรงค์ชัยขายเนื้อแล้วก็ขอขอบคุณลุงหอนบริการกับพี่มะลิ กราบขอบคุณอย่างสูงนะคะ แล้วร้านอุ้มบาทเลยค่ะลงมาก่อนได้ไหมคะค่ะสาธุค่ะค่ะขอบคุณนะคะไปทำบุญด้วยกันพอมองเห็นพระพุทธรูปเยอะๆแล้วก็ ปลื้มใจแล้วก็ยิ้มก็ไม่เป็นไรเราก็แห่กลางคืนก็แห่ได้เหมือนกัน แล้วก็กราบขอบพระคุณ เจ้าของไฟนะคะที่ให้ใช้ไฟบริการเพราะฉะนั้นก็ประกาศเป็นครั้งสุดท้ายวันนี้เราจะออกเดินทางไปแล้วนะคะน้องๆก็ขอให้เตรียมตัวออกมาเพื่อ ตกทุกข์ได้ยากจากภัยสงครามนะคะเสื้อผ้าชาวกรุงเทพเอามาบริจาคกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องถ้าจะไปขบวนด้วยแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญและสำหรับรายนามที่ท่านบริจาคก็จะประกาศให้ท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและก็พระองค์ท่านทั้ง9องค์ที่ชาวกรุงเทพบริจาคมานี้ก็เลยอยากประกาศให้ท่านทราบว่าท่านผู้หนึ่งเป็นผู้ที่ช่วยบุญช่วยกุศล และก็เด็กชายแหนมดีสิทธิ์ ทำบุญกับองค์พระป่านานาชาติ 1,000 บาท แล้วอบต.จิรศักดิ์20 บาท อ๋อแม่เม็ด นะคะสาย ลูกสะใภ้ของ ใครเอ่ยอ๋อน้องทวินโสภะสุนทรนะคะ ได้ร่วมบริจาคมา300 บาทพ่อเรียนแม่เปอำนาจเจริญ300 บาท แล้วก็คุณลุงหอนบริการ109 บาทเด็กชาย จิรศักดิ์20 บาท แล้วก็น้องสุรชัย20 บาทน้องสำเร็จ100 บาท น้องบอกว่า ทำบุญอุทิศให้พ่อเอนนะคะทอดผ้าป่านานาชาติ อุทิศให้พ่อเอนแม่สอน จำนวนเงิน129 บาท อาบายกับน้องยุพินขาวกระโทก200 บาท แล้วสุวรรณา200 บาท คุณโทส่งวาจานะคะ พูดไม่ออกแล้ว น้องอุบลสวัสดี40 บาท100 บาท คุณสมศรี109 บาท แล้วหัวหน้า อ๋อ ท่านรองผู้กำกับ อยู่บ้านโคกชาย ท่านจะเดินทางไปด้วยพรุ่งนี้ น้องอนุนกแก้ว100 บาทอยู่ครบสองสี แล้วช่วยมา2 ครั้ง แล้วก็โฆษกเสียงไม่ออกสำหรับรายนามที่ท่านบริจาค ไปอีกแล้วจะให้ ถ้ามีเวลาแล้วก็จะให้คณะกรรมการนี้ประกาศให้ท่านทราบอีกครั้งนะคะกรรมการอยู่แต่ละคนนี้จด อาจจะผิดจะถูกไปบ้างก็ขอกราบอภัยแต่การทำบุญเราทำแล้ว เราทำอันไหนก็ได้รับอันนั้น แล้วทำบุญในทุกปีที่ทำนี้ วัดอื่นๆติดต่อมา แล้วบางท่านไม่เข้าใจว่าแม่ยุพาสวรรค์ ไปทำบุญแต่ที่เขมร ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ สาธุค่ะน้องมาแต่ อ๋อขอบคุณน้องมากค่ะขอบคุณมากค่ะเอฟยกนั้นมา ยกต้นโพเงินโพทองมา โอ้ น้องมาจากไม่ได้ไปเลยใช่ไหมคะ โอ้ ขอบคุณเลยน้องพบกับมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติขอบคุณมากเลยแต่เช้าเชียว ละงงละงง มายกตรงนี้ออกไปก่อนแล้วถึงจะตั้ง ยกก่อนยกก่อน แล้วก็ น้องทวีสนองเสียงองค์นี้ออกก่อน ก็ขอขอบคุณน้องตอนนี้น้องกำลังจุดดอกไม้ธูปเทียนประเทศเพื่อนบ้าน เขา เกิดจากภัยสงครามพระพุทธรูปก็ ถล่มทลายหมดท่านเลยมาฟื้นฟู ค่ะ169ผ่านไปอ๋อทำแล้วอ๋อจอด กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับเถ้าแก่กวงมาถามว่าเอารถมาเวลาไหน มาเวลานี้เลยค่ะ นะสิ่งใดให้สมดังใจคิดสาธุมาอีกแล้ว แม่การนำของท่าน พาเรานี้ให้พ้นจาก